นะครับเพื่อนๆนะครับถอดออกมาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับนี่เราก็ถอดสายเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยนะครับผมทดสอบเทสนะครับนี่นะครับแสงสีฟ้านะครับ ตัดกับม่วงนี่ดูแบบ คือคลิปจริงๆผมว่ามันตัดกับแดงด้วยมันเป็นสะท้อนแสง นะครับมันอยู่ที่สีไฟนะสวยด้วยนะครับสำหรับ น้ำยาสีฟ้าเพราะว่าผมเห็นมันขาดตลาดนะผมก็เลยสั่งมาลองดูนะครับเพื่อนๆสั่งจากนอกมาลองดูนะครับเพราะว่าในไทยเราไม่มีแล้ว นี่นะครับ คนไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาเลยนะครับเปลี่ยนน้ำยานะครับระบบน้ำเปิดนะครับ ลองตัดสีขาวนะอันนี้นะครับ นี่สีขาวนะ น้ำมันก็จะออกแบบ คือจริงๆมันจะออก ฟ้าใสอะใสๆเลยถ้าเป็นสีขาวอะนะครับผมสีเขียวนี่เขียว ถ้าไฟสีเขียวนี่ไฟม่วงก็จะดูชัดเลย ถ้าไฟสีแดงก็กลบไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เห็นท่อสีฟ้าๆเข้มๆอ่ะ สีเหลืองๆเหลืองก็ฟ้าอ่อนนะ ดูฟ้าอ่อนนะครับ เขียวละ เขียวนะครับก็ออกตรงนี้ออกเขียวเข้มเขียวเข้มก็ออก อ๋อเขียวจะออกเป็นเขียวๆไปเลยนะครับเนี่ยอ่ะม่วง ตัวนี้ นี่นะครับ รู้สึกว่าสะดุดตามกันนะ ครับเพื่อน นี่นะครับ นี่คือข้อดีของระบบน้ำเปิดเราอยากจะเปลี่ยนน้ำยาเราอยากจะได้สีน้ำยานะครับเราอยากจะ เปลี่ยนเราอยากจะโชว์น้ำนะครับแล้วก็ แค่ซื้อน้ำยามาเปลี่ยนนะครับราคาไม่ได้แพงอะไรนะเพื่อนนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อท่านไหนสนใจอยากจะเปลี่ยนน้ำยานะครับ ขวดละ250 บาทนะครับผมนะครับ ถ้าท่านไหนมีวาล์วน้ำนะครับผมก็ อาจจะคิดแค่ค่าล้างน้ำยานะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำยานะครับ ประมาณนั้นขวดละ250 บาทนะครับ ผม เพราะว่าบางท่านไม่มีวาล์วน้ำโอ้โห ล้างยากนะเพื่อนนะก็อาจจะมีค่าแรงเล็กน้อยนะเพื่อนในส่วนตรงนั้นเนาะท่านไหนจะ ลองเปลี่ยนน้ำยาตัวเองดูนะครับเพราะว่าใช้มา3 ปี 5 ปี สีเขียวก็ใช้แล้วสีขาวสีแดงอะไรใช้มาแล้วลองสีฟ้าสิโอ้โห เป็นไงล่ะอะไรอย่างนี้นะครับขึ้นเลยไหม นะครับก็ดูสดใสขึ้นนะครับ ราศีนะครับตามปีนะครับอะไรแบบนี้ก็ลองดูนะครับผมเพื่อนๆนะ ทักทายกันได้ถามกันมาได้นะครับสำหรับน้ำยานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำยาระบบน้ำยาหล่อเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็รองรับเพื่อนๆอยู่นะครับสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2นะครับมีนบุรีนะครับท่านไหนนะครับอยากจะสอบถามการใช้งานระบบน้ำปิดนะครับดีไหมยังไง2ตอน3ตอนนะครับ1ตอนนะครับซิงค์พัดลมซิงค์นะครับมีหลากหลายอ่ะนี่ไงที่ลูกค้าให้ผมเมื่อกี้ผมให้แกคืนแกบอกว่าไม่เอาเพราะว่าผมไม่ได้คิดแกแพงนะครับแกก็เลยให้อุปกรณ์ผมเลยขี้เกียจยกกลับ นี่นะครับ ดูสวยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาอะไรมา modify ตรงซิงค์ซะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นทรงนี้มันกดแน่นนะแน่นแน่นแน่นมากนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ถามกันมาได้เลยนะครับตรงนั้นเป็น ปั๊มนะครับปั๊มเป็นหม้อเป็นปั๊มน้ำแล้วก็มีถังพักน้ำนะครับถังพักอย่างนี้เรียกเป็นแทงนะครับเป็นแทง custom นะครับแทง custom ก็คือเป็นทรงนี้นะครับทรงแบนๆนะครับผมแล้วก็มี นี่นะครับเป็นท่อส่งน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็สามารถที่จะ เป็นท่อไปหาการ์ดจอนะครับไปหา CPU ได้เลยนะครับผม กรณีนี้เห็นไหมครับออกไปรับท่อนะครับผม จะทำเป็นทรงนี้ก็ได้นะทรงนี้ขึ้นมาทรงนี้ มันแล้วแต่ว่าเราจะวางอุปกรณ์ตรงไหนนะเพื่อนนะครับเราก็ดูเอาที่ชอบที่เหมาะสมผมวางทรงนี้ไว้เพราะว่าผมอยากจะให้แบบบางทีใส่การ์ดจอตัวยาวๆนะครับมันจะได้โชว์นะครับโชว์การ์ดจออาจจะใส่บล็อกหรือว่าใส่พัดลมเดิมนะครับก็โชว์ได้นะผมว่าอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่มุมมองนะเพื่อนนะ ครับผม